จะเขียนงานเขียนอีเมลภาษาอังกฤษทีไรไปไม่ถูก รู้สึกเขียนออกมาแล้วมันก็ยังดูไม่โปร มันดูห้วนๆวนไปวนมาทำไงดีอ่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งแรกก่อนที่เราจะเรียนคำศัพท์ประโยคสวยหรูมากมาย ที่ต้องรู้ก่อนเลยคือการเขียนที่ดีที่คนอ่านแล้ว professional มันเป็นแบบไหนแล้วเราจะต้องปรับตรงไหน บางครั้งแค่เราปรับนิดเดียวแต่ปรับถูกจุดเนี่ย ก็อัปเกรดภาษาให้มันสวยหรูดูดีดูโปรขึ้นมาได้ทันทีเลยค่ะ วันนี้คะน้าเอาบทเรียนจากคอร์ส Better Business Writing มาแชร์กันค่ะ ให้ทุกคนได้ up skill การเขียนสำหรับการทำงานไปด้วยกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ Now let's get into business มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ทุกครั้งค่ะเวลาที่เราจะเขียนงานอะไรก็แล้วแต่ writing piece อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันจะมี 2 อย่าง two things that you must be clear about นะคะ มี 2 อย่างที่ถ้าเราชัดตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเขียนงานได้ดีขึ้นนะคะ ไม่งั้นหลายคนที่คะน้ามีโอกาสได้สอนมาเนี่ยเราจะเขียนไปแล้วก็ลบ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 เขียนไปแล้วก็มันไม่ค่อยตรง เขียนไปแล้วก็สุดท้ายมาเสียเวลาหรือสื่อสารหลายรอบเพราะว่าสารมันไม่ชัดนะคะ The first thing is to know your audience or to know your readers นะคะ รู้ว่าใครกำลังจะได้อ่านไอ้ข้อความเนี้ยที่เราเขียนไปนะคะเราต้อง formal ขนาดไหน เราคุยกับเพื่อนในที่ทำงาน หรือเราคุยกับโอ้โห regional director <laughs> อาจจะคนละภาษากันก็เป็นไปได้นะคะ หรือเราต้องเท้าความขนาดไหน คือคนกลุ่มนี้ที่เขากำลังอ่านเนี่ยเขามี background เขาเข้าใจเรื่องนี้ต้องอธิบายเพิ่มไหมนะคะ เข้าใจมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเราต้องใส่ข้อมูลแบบไหนเข้าไปนะคะ เขาจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ไหม เช่น มันเป็นข้อมูลแหละ ก็เป็นประโยชน์แหละ แต่คนที่เขาอ่านเขารู้เรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะนั้นอันนี้เราจะได้ทำให้มันกระชับขึ้นไม่เวิร์นเวอร์นะคะ อย่างที่สองก็คือ know your purpose นะคะ ให้เรารู้จุดประสงค์ของการเขียนว่าสิ่งเนี้ยเราเขียนไปเพื่ออะไรเพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อนัดเขาประชุม เพื่อส่งเอกสารแล้วต้องการให้เขาเซ็นกลับมา หรืออาแจ้งเพื่อทราบเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้เขียนได้ตรงกับจุดประสงค์นะคะ เดี๋ยวตลอดทุก lesson ที่เราจะได้ดูกันเนี่ย ทุกคนจะมีกลับมาดูเรื่องนี้กันตลอดนะคะนะจะสอนประโยคเทคนิคต่างๆ ให้เราเขียนได้โปรขึ้น แต่สิ่งที่อันนี้ตอบแทนกันไม่ได้ก็คือ เราต้องเข้าใจผู้อ่านของเรา และจุดประสงค์ในการเขียนของเรานะคะ ถ้าเราชัดการเขียนมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ Now to make sure that we are on the same page, to make sure we are on the same page เพื่อให้มั่นใจว่าเราเห็นภาพตรงกันในเรื่องของการเขียน ว่าการเขียนที่ดีที่เป็นมืออาชีพเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ที่เราจะช่วยกันปั้นทักษะของเราให้เขียนแบบนี้ได้เก่งขึ้นไปตลอดคอร์สเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไร มีลักษณะอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ There are many theories, but the formula I find very essential to the success of business writing in whatever form is the 5C นี่ มีโค้ดลับมาแล้ว นี่นะ 5C ค่ะ อันนี้เป็นสำหรับคะน้าเนี่ยถือว่าจริงๆมันก็มีหลายทฤษฎีเนาะแต่สำหรับคะน้าเนี่ยอะไรที่ถ้าเป็นพื้นฐานของการเขียนที่ดี โดยเฉพาะ business writing เนี่ยใช้อันนี้ได้เลยนะคะ 5C นะคะมีอะไรบ้าง clear ชัดเจนนะคะ concise กระชับนะคะ coherent นะคะเป็นเหตุเป็นผลมีความสมเหตุสมผลนะคะ correct ถูกต้องแต่ไม่ใช่แค่ grammar อย่างเดียวนะนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะแล้วก็ courteous นะคะก็คือสุภาพด้วยเหมือน polite นะคะ5อย่างนี้ 5C มีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะ first thing first clear เออมันก็ตรงตัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะมันคือการสื่อสารข้อความของเราหรือสิ่งที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยให้ชัดว่าเราต้องการอะไร เขาต้องทำอะไร มันเป็นยังไงนะคะ เราหมายถึงอะไรต้องการอะไรทำอย่างไรบ้างนะคะ clear คือหมายความว่ายังไง บางทีก็เออก็เคลียร์แล้วนะ ตัวอย่างเช่น for example, a change in the budget การเปลี่ยน budget การเปลี่ยนแปลงใน budget แทนที่จะบอกว่าแค่เปลี่ยนก็บอก a 15% budget cut อันเนี้ยชัดเจนกว่านะใช้คำอาจจะพอๆกัน แต่อันนี้ดูชัดเจนกว่าใช่ไหมคะอ่ะหรือ reschedule it to Friday สมมติส่งอีเมลไป dear คะน้า I reschedule it to Friday คืออะไร หมายถึงอะไรนะคะ The 3 p.m. meeting on May 25th is being rescheduled to 9 a.m. Friday, May 31st in room A2 อันเนี้ยได้ข้อมูลครบถ้วนที่คนคนเนี้ยที่กำลังจะต้องไปเข้าร่วมประชุมเนี่ยชัดเจน ไม่งั้นคะน้าได้รับอีเมลมา อะไรหมายถึงอะไร reschedule to Friday ก็ต้องส่ง which meeting are you referring to? Is it the โอ้คุยกันไปกันมาอีกหลายรอบถูกต้องไหมคะ หรือถ้ามันไปอยู่ใน report ปุ๊บเขาก็อาจจะต้องไปถามเราเพิ่มเติม กลายเป็นว่าแทนที่จะ productive มากยิ่งขึ้น มันเพิ่มขั้นตอนในการทำงาน นี่คือความสำคัญของความ clear ของ message ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะดูกันไปทีละจุดเลยค่ะ ทุกๆ ตั้งแต่ subject line ไปจนถึง introduction ไปจนถึง conclusion ว่าทำยังไงให้ข้อความแต่ละส่วนมันชัดเจนขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปทีละจุดเนาะอ่ะ อย่างที่สองค่ะคือ concise นะ concise สื่อสารให้กระชับไม่เว่นเวอร์เพราะมันจะช่วยประหยัดเวลาทั้งเราและคนอ่านด้วยค่ะ เวลาที่เราสื่อสารเนาะ For example บางอย่างเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าไม่มีตัดออกได้ความหมายพอๆกัน เข้าใจพอๆกัน ไม่ได้ช่วยเสริมความหมายให้เท่าไหร่ ตัดออกจะดีกว่า เช่น It's a true fact that it was delayed again. It was true fact that it was a delay again. มันเป็นความจริง มันเป็นข้อเท็จจริงที่มัน delay อีกแล้วนะ มันสายอีกแล้ว It's true ไม่ต้องมี true fact ก็ได้ It's true that it was delayed again. It's true that it was delayed again. ความหมายเหมือนกันประหยัดไป2คำ A กับ fact ตัดออกได้เลยนะคะหรือจริงๆไม่ต้องมี it's true ก็ได้ It was delayed again ก็ make sense แล้วเข้าใจได้แล้ว แปลว่ามันจะมีหลายครั้งที่เราสามารถ remove redundancies นะคะคือตัดคำที่ไม่ได้ช่วยให้ความหมายชัดขึ้น แต่ทำให้ต้องอ่านนานขึ้นอะออกได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูลงลึกกันนะคะอ่ะ Because of the fact that the stocks were inexpensive in price, he bought it นะคะตัดอะไรออกได้บ้าง เฉลยไปแล้วด้วยนะ <laughs> Since the stocks were inexpensive, he bought it นะคะก็คือ stock หรือหุ้นเนี่ยมันไม่แพงเนาะช่วงนี้มันถูกแหละเขาก็เลยซื้อมันนะคะ Because of the fact อาจจะไม่ต้องมีก็ได้ ใช่ไหมคะ in price ก็อาจจะไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าจริงๆมันก็ make sense อยู่แล้วอะ inexpensive ก็คือมันก็แปลว่าถูกนั่นแหละนะคะ ไม่ต้องมี in price ก็ได้ he bought it เลยก็ได้ หรือเอาให้สั้นกว่านั้นอีก กระชับกว่านั้นอีก He bought the inexpensive stocks or he bought the stocks because they are inexpensive ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเวลาที่เรากลับมาอ่านเนี่ยหรือ revise อีกครั้งเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราสามารถตัดได้แล้วมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น business writing ที่ดีต้องไม่เว่นเวอจนเกินไปด้วยนะคะอ่ะโอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลงลึกกันใน unit ที่เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของ common mistakes นะคะก็คือข้อผิดพลาดที่เรามักเจอบ่อยๆ อันนี้เราอาจจะมี grammar ด้วยนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอย่างอื่นที่ทำให้เราเขียนและโปรมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะทำให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะอันที่ 3 ก็คือ coherent อ่ะเพิ่มอีกนิดนึงมีแถมบวก1นะคะก็คือ complete นะคะอ่ะ coherent เนี่ยหมายถึง it makes sense นะคะคือมันสมเหตุสมผลมันเป็นเหตุเป็นผล it's logical นะคะมันไปด้วยกันทั้งข้อความมันไม่อ่านแล้วแบบเอ๊ะแล้วสรุปยังไงกันแน่นะ ประเด็นไม่โดดไปโดดมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันครบถ้วนแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะ เข้าใจได้ วิธีที่จะทำให้มันเป็นเหตุเป็นผลเดี๋ยวเราจะลงลึกกันนะคะ มันจะมีเทคนิคที่อ่านแล้วเก็ตได้ง่ายขึ้น เช่น การมีบริบท มี context นะคะ บางทีเราสามารถใส่ข้อมูล background โดยที่ไม่ต้องโอ้โหอธิบายละเอียดก็ได้นะ แต่อยู่ดีๆไม่ใช่แบบอยู่ดีข้อความโดดมาเลย I need this, how about that? โอ้อ่านแล้วแบบพูดถึงเรื่องอะไร อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่ชัดไม่ make sense ใช่ไหมคะหรืออย่างที่สองคือการใช้ transition หรือ sign post ค่ะ ก็คือใช้คำเชื่อมว่าตอนนี้สมมุตินะว่ามันเป็น report ยาวๆ หรือเป็นอีเมลที่เราต้องลงรายละเอียดยาวๆเนี่ย เราอาจจะต้องมีเหมือนกับคำที่บอกว่าอันนี้หมายถึงอันนี้ อันนี้พูดถึงเรื่องต่อไปแล้วนะ อันนี้คือประเด็นที่ 2 อันนี้คือประเด็นที่ 6 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการใช้ bullet point การ structure ต่างๆ เพื่อให้คนเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แบบเนี้ยนะคะ เราจะลงลึกกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราเขียนให้ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ใช้คำหรูหราอย่างเดียว หรือว่าใช้ grammar structure ที่แบบโอ้อลังการงานสร้างอย่างเดียว แต่คนที่เราทำงานด้วยเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าเออมัน productive สื่อสารแล้วมัน effective มากยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงขึ้นด้วยนะคะอ่ะต่อไปคือ correct correct อันนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะ ถูกต้องนะทั้งข้อมูลนะคะไม่ใช่แค่ grammar อย่างเดียวนะคะ grammar เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นหลาย ๆ อันที่ทุกคนอาจจะกังวลนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดู tool ที่จะช่วยเรื่องนี้เนาะแต่นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ typo spelling mistake การพิมพ์ผิดนะคะมีตกคำนี้ลืม punctuation อะไรอย่างเงี้ยต่าง ๆ นะคะหรือการใช้คำ word choice นะคะการเลือกใช้คำคำนี้แปลว่าอย่างนี้ก็จริง แต่มันไม่ได้ใช้ในบริบทเนี้ยก็มีนะแบบเนี้ยคือแบบอ๋อใช้คำนี้นะ แต่ใช้ผิดบริบทอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันอาจจะไม่ formal พอสำหรับคนที่กำลังคุยกับเราอยู่ตอนนี้ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือ information ค่ะ หรือของพวกข้อมูลที่เราใส่ลงไปเนี่ยถูกต้องไหมเราเช็คแล้วหรือยังมาจากแหล่งข้อมูลไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของความถูกต้องนะคะ ซึ่งคะน้ารวบรวมมาแล้วว่าเรามักผิดอะไรบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลงลึกกันนะคะอันเนี้ยสนุกแน่นอน เพราะว่าเยอะเจ็บมาเยอะนะคะเดี๋ยวเอามาแชร์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะแล้วก็สุดท้ายคือ courteous นะคะหรือสุภาพนั่นแหละนะคะ polite พอมันเป็น business writing เนี่ยมันมีความ professional มีความ formal อยู่ประมาณหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นเลยก็คือความสุภาพในการสื่อสารให้มันดู professional สุภาพกับ formal ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันสุภาพแต่ friendly approachable ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความ formal กับความสุภาพอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100%นะคะ แน่นอน formal มากขึ้นก็อาจจะมีความสุภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นมานะคะ แต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดเนี่ยอาจจะใช้กับอีเมล day to day ที่เราหา colleague หาคนในทีมที่เราทำงานด้วยก็ได้แต่สามารถดูสุภาพออกมาได้นะคะ เช่นการเลือกใช้คำที่สุภาพเนี่ยนะคะก็สามารถทำได้หลายแบบเลยเนาะ เช่นเลือกใช้คำนะคะ อันนี้เป็น imperative sentence ประโยคคำสั่งเลยนะคะก็คือ send me the report this afternoon ก็คือมันก็ชัดเจนนั่นแหละครูคะน้าบอกว่าให้เคลียร์ไง <laughs> send me the report this afternoon แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถปรับคำนิดๆหน่อยๆแล้วได้ความหมายเหมือนเดิม แต่สุภาพขึ้นอีกเยอะนะคะ Would it be possible to have the report by this afternoon นะคะไม่ได้บอกให้เขาทำอะไรให้ แต่เป็นไปได้ไหมที่จะขอ report เนี้ยภายในช่วงบ่ายวันนี้อ๋อก็ได้นะคะเช่น หรืออาจจะเป็นแบบ I would appreciate it นะเช่นนะคะ I would appreciate it if you could ตึดตึดตึดแทนที่จะบอกว่า give me this do that นะคะ I would appreciate it if you could I was wondering อันนี้เขาเรียกว่า assumptive อยากสอนและคันไม้คันมือนะฮะ Assumptive phrases ก็คือแบบคิดคิดอยู่นะว่าจะได้ไหมนะจริงๆก็คือจะขอนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องการบอกว่าแบบก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ไหม แต่ก็ลองถามดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I was wondering if you have had a chance to ก็คิดคิดอยู่อะค่ะว่าคุณพอจะมีโอกาสได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ดูเอกสารอันนี้ได้หรือยัง ได้อ่านอีเมลอันนี้หรือยัง ได้ไป meeting อันนี้หรือยัง อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือการใส่ positive sentiment เข้าไป positive phrases เราจะสังเกตว่าบางทีในอีเมลหรือในการสื่อสารที่เป็นแบบ transactional ก็คือติดต่อไปติดต่อมาเนี่ย มันจะชอบมีแบบฝรั่งเขาจะชอบมีเขียนประมาณเนี้ย Oh, I hope all is well. I hope all is well with you. I hope everything is going well. คือแบบมันต้องมีความแบบทักทายอย่างมีความสุภาพนะคะ หรือว่า Thank you for reaching out to us. Thank you for prompt response. Thank you for the update on the X project อะไรเงี้ย มันจะมีความ positive ในการเริ่มต้นหรือปิดท้ายเสมอนะคะ ส่วนใหญ่มันจะมีแบบนี้ เพราะมันทำให้ข้อความของเราเนี่ยมันไม่ดูแบบ เอามานี่ฉันจะเอาอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เป็นมารยาทในการสื่อสารในการทำงานนะคะ ที่เราสามารถเสริมเข้าไปสำหรับการเขียนเนื้อหาที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำให้มันสุภาพไปด้วยนะคะ ซึ่งเรารวมมาให้แล้วแหละ ไอ้พวกทั้งหมดเนี้ยมีเป็น list มาให้เลยนะคะ